ร่อง U ร่อง V ร่อง K รู้หรือไม่ว่าควรจะใช้ตอนไหน ถ้าใช้ไม่ถูกอาจจะทำให้การเชื่อมมีปัญหาได้นะครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องสั้นๆกับ roller นะครับผม roller ที่ใช้ใน migmag นะครับ roller มันมีประเภทไหนบ้าง และก็แต่ละร่องจะใช้กับลวดชนิดไหนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ผิดประเภทนอกจากจะทำให้การเชื่อมไม่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับผมก็อาจจะทำให้ มันเอาไปเชื่อมชิ้นงานจริงไม่ได้เลยนะครับทำให้ชิ้นงานเสียด้วยนะครับผม roller นะครับผมแต่ละยี่ห้อเนี่ยมัน ก็จะมี roller ที่ขนาดไซส์ที่ต่างกันนะครับผมอันดับแรกก่อนนะครับไซส์ที่ต่างกัน ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนให้เป็นร่องอะไรเนี่ย ควรที่จะถอดนะครับผม roller เก่าเนี่ยแล้วเอาไปเทียบกับตัวใหม่นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้เนาะโอเคนะครับผมก็คือส่วนมากแล้วที่มันต่างกันคือตรงนี้ครับรูที่อยู่ตรงกลางเนาะรูที่อยู่ตรงกลางนะครับนี่รูใหญ่นี่รูเล็กนะครับซึ่งมันก็จะไปล้อกับเบ้าของ ตัวมอเตอร์ feed นะครับผมว่าเราจะต้องใช้รูใหญ่อย่างนี้รูเล็กอย่างนี้หรือรูเล็กๆเลยนะครับผมแล้วก็ อันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งมีผลกับการทำงานแล้วก็มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับผมทีนี้ เรามาทำความรู้จักก่อนว่า roller จะเป็นตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็น roller ที่อยู่ติดกับแกนของมอเตอร์ DC นะครับที่จะหมุนแล้วก็ feed ลวดไปนะครับแล้วก็มันก็จะมีนะครับผม ลูกปืนนะครับผมอีกทีหนึ่งที่กับงับมานะครับให้มันกระชับกันนะครับผมซึ่งนะครับเราจะเห็นว่าตัว roller 1อันเนี่ยมันก็จะมีร่องอยู่2ร่องนะครับผมแล้วก็แต่ละร่องเนี่ยก็จะมีขนาดของร่องอยู่นะครับว่าเป็น 0.8 ด้านหนึ่ง 1.0 ด้านหนึ่งนะครับหรือนะครับจะเป็น 1.0 หรือเป็น 1.2 เลยนะครับผม 1.2 ร่องมันก็จะใหญ่มากขึ้นนะครับอันนี้เราก็ต้องดูที่ตัวเครื่องของเราเป็นหลักนะครับผมและเราสิ่งที่ต้องดูอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องดูด้วยว่ามันใช้แนวร่องด้านในหรือแนวร่องด้านนอกในการวิ่งนะครับซึ่งแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้หรือจะเหมือนกันก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะครับทีนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือนะครับผม มันจะมีนะครับปกติแล้วมันก็จะมีร่อง V นะครับผมร่อง U แล้วก็ร่อง K นะครับบางคนก็เรียกว่าร่องซิกแซกนะครับผม ร่อง C นะครับผมร่อง C บางคนก็เรียกว่าร่อง C นะครับคือเรียกตามลักษณะของร่อง ประเด็นคือร่องแต่ละร่องเนี่ยครับผมบางครั้งนะครับมันก็จะถูก สกรีนมาตรงบนนี้เลยนะครับผมว่า 0.8V 0.8U หรือ 0.8C หรือ 0.8Z นะครับผมหรือ 0.8K อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้ว่าลักษณะของร่องนะครับที่มันอยู่ตรงร่องเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักกับร่องต่างๆนะครับผม ร่อง V นะครับผม roller มันก็จะถูกมาอย่างนี้แล้วเซาะเป็นร่องตัว V อย่างนี้นะครับผม ตัว V อย่างนี้นะครับร่อง V แล้วนะครับปกติเนี่ยเราก็จะใช้กับลวดที่เป็น solid wire ตันนะครับผมที่เป็นลวดตันเป็นหลักนะครับผมเพราะร่อง V นะครับเวลาเราเอาลวดตันใส่นะครับผมแล้วก็มีลูกปืนนะครับวงแหวนหนีบลงมาเนี่ยมันก็จะ เนื่องจากมันเป็นโลหะที่ตันนะครับผมทำให้มันไม่เกิดอาการบี้แต่มันจะกระชับแล้วก็ดันลวดไปได้ดีนะครับผมอันนี้คือข้อดีของ V ดังนั้น ลวดเหล็กตันใช้ได้นะครับสแตนเลสตันใช้ได้ใช้ร่องเดียวกันนะครับผมแต่ทีเนี้ยร่อง V เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะกับอลูมิเนียมแล้วก็ไม่เหมาะกับฟักคอเพราะอะไรครับ 1. อลูมิเนียมมันมีความลื่นนะครับผมลวดอลูมิเนียม มันมีความลื่นนะครับลื่นแล้วก็ พอมันลื่นปุ๊บมันมีโอกาสที่จะฟรีเนี่ยครับเวลา roller มันหมุนเนาะมันหมุนปุ๊บโอกาสที่ลวดมันจะฟรีเนี่ยมีสูงมากเลยเพราะว่ามันหนึ่งมันนิ่มด้วยสองแล้วมันลื่นนะครับพื้นผิวมันลื่นนะครับดังนั้นมันก็เลยร่อง V ก็เลยไม่ค่อยจะเหมาะกับอลูมิเนียมเท่าไหร่นะครับผมและอีกอันหนึ่งคือฟักคอนะครับฟักคอช่อง V ก็ไม่เหมาะกับฟักคอนะครับเพราะว่าฟักคอ มันเป็นวงกลมนะครับผมแล้วก็มีฟักอยู่ข้างในดังนั้นมันก็เหมือนกับหลอดดูดครับมันมีความกลวงตรงกลางนะครับเวลาเราเอามาใช้กับร่อง V นะครับผมด้านข้างมันจะถูกร่อง V หนีบและทำให้มันบี้ พอมันบี้ปุ๊บมันก็จะทำให้การ feed เนี่ย feed ทำได้ไม่สะดวกนะครับผมและอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันบี้ปุ๊บโอกาสที่ฟักจะแตกก็มีสูงแล้วก็มันจะมีปัญหาเรื่องลวดฟักคอมันเดินแบบสะดุดนะครับผมเนาะมันโดนบีบมันเป็นบี้สองข้างนะครับสองข้างที่มันเป็นร่อง V ตรงนี้นะครับมันโดนบี้อยู่นะครับผมดังนั้น มันก็จะทำให้เห็นไหมครับถ้าเป็น V เนี่ยโดนสองข้างตัวนี้มันจะโดนบีบ โดนบีบ ดังนั้นร่อง V ก็เลยเหมาะกับ Solid Wire ลวดตันนะครับไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสก็ได้นะครับผมหรือเหล็กก็ได้นะครับทีนี้เราเห็นภาพลงร่อง V แล้วทีนี้เราก็มาดูร่อง U ร่อง U เนี่ยก็จะเหมาะกับลักษณะของ ลวดที่กลวงนะครับผมนั่นก็คือร่อง U เนี่ยเขาก็จะใช้ตรงส่วนของ ฟักคอนะครับผมฟักคอเพราะว่าตัวฟักคอลวดมันก็จะถูกอุ้มอยู่ในร่อง U พอดีนะครับไม่มีส่วนไหนของลวดที่มันโดนบี้นะครับผมโดนบี้เหมือนร่อง V นะครับดังนั้นร่อง U ก็จะเหมาะกับฟักคอเป็นหลักเลยนะครับผมทีนี้มันเหมาะกับ Solid Wire ได้ไหมมันก็มาใส่ได้นะครับผมแต่เวลาเราบีบ pressure นะครับตัวกด pressure เนี่ยมันก็จะทำให้มันไม่ค่อยแนบกระชับเหมือนร่อง V นะครับผมเหมือนร่อง V มันก็จะมีความหลวมมากกว่านะครับ แต่ถามว่าใช้ Solid Wire ได้ไหมใช้ได้นะครับผมแต่ ร่อง V เนี้ยก็ไม่ควรที่จะเอาฟักคอมาใช้นะครับผมเพราะมันบี้ได้ง่ายนะครับทีนี้ร่องสุดท้ายก็คือร่อง K นะครับผมร่อง K เนี่ยลักษณะร่อง K เราจะเรียกตามร่องของมันมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ร่องก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะมีความสากนะครับความสากดังนั้นความสากนี่จะเป็นประโยชน์อะไร เหมือนเราขับรถแล้วใช้ ยาง MT ครับคือยางลุยถนนลูกรังหรือขี้โคลนนั่นเองนะครับผม ความสากของมันก็เปรียบเสมือนดอกยางที่มันเป็นลูกใหญ่ๆนะครับดังนั้นมันจะตะกุยได้ดีเพราะตะกุยได้ดีเนี่ยมันก็เลยเหมาะเอาไปใช้กับลวดที่มีความลื่นนั่นก็คือเวลาเราใช้ลวดอลูมิเนียมนะครับผมอลูมิเนียมอย่างนี้มันมีความลื่นมันมีความนิ่มนะครับใช้ร่อง V ก็ลื่นแต่ก็อาจจะพอได้ถ้าเกิดใช้ speed ไม่มากนะครับใช้ร่อง U ยิ่งไหลลื่นใหญ่เลยนะครับล้อก็จะหมุนฟรีแต่ลวดไม่ไปนะครับแต่พอเป็นร่อง K มันจะมี ตะกุยนะครับผมมีดอกตะกุยนะครับมันมีความสากอยู่นะครับบางคนก็เรียกว่าร่อง C หรือร่อง Z นะครับผมก็ได้นะครับผมเพราะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะครับให้เห็นชัดเจนว่ามันจะมีความฝืดนะครับทำให้มันตะกุยพวกลวดอลูมิเนียมได้ดีกว่าดังนั้นมันก็เลย feed ลวดอลูมิเนียมได้ดีกว่านั่นเองนะครับผม ร่องหลักๆแล้วนะครับผมก็จะมีอยู่3ร่อง3ลักษณะที่เราจะเจอเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งการออกแบบก็จะออกแบบมาสำหรับลวดในแต่ละชนิดนะครับทีนี้ถามว่าเราจะจำเป็นต้องสต็อกหมดไหมนะครับมันอยู่ที่ว่าเราต้องใช้ลวดอลูมิเนียมหรือเปล่าถ้าใช้ลวดอลูมิเนียมก็ควรที่จะมีร่อง K นะครับผมเราจะใช้ ฟักคอหรือเปล่าถ้าเราใช้ฟักคอเราก็ไม่ควรที่ใช้ร่อง V เพราะมันจะเวลาเราบีบไปปุ๊บมันก็จะบี้นะครับผมดังนั้นในเครื่องบางรุ่นเขาก็จะแถมมาร่องเดียวเลยนะครับผมก็คือร่อง K นะครับถ้าใครได้ roller เป็นร่อง K เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้กับเกือบทุกลวดนะครับผมร่อง K นะครับผมเพราะว่ามันจะเกิดแรงตะกุยและเกิดแรงดันได้ดีกว่านะครับ โอเคนะครับเวลาเราซื้อเราก็เอาใหม่นะครับ ให้เอาของเดิมไปเทียบนะครับของเดิมไปเทียบเพราะว่ามันจะแตกต่างตรงรูตรงกลางนะครับรูตรงกลางแต่ละยี่ห้อไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับผมจากนั้นเราก็ดูว่าเราจะใช้ ลวดอะไรเป็นหลัก 0.8 1.0 หรือ 1.2 นะครับผมเราก็หาร่องนั้นมาให้ได้นะครับ หา diameter นะครับของร่องที่ใส่กับลวด 0.8 1.0 ได้นะครับผมซึ่งงาน DIY ทั่วไปเราก็จะเริ่มจากที่ 0.8 อยู่แล้วนะครับผมโอเค หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในงานเชื่อมและกำลังฝึกเชื่อม MIG/MAG อยู่นะครับ มีอะไรสอบถามโทรมาได้ก่อน2 ทุ่มนะครับ เบอร์โทรครูโจมีอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ